แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกทิพก็หูดมาชอบคือคักแท้นออาย
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคสิบบ่หูดมาโชคคือคักแท้นออาย
ไหทองคำถือลิขสิทธิ์เพลงลืมฮูดซิบศิลปินนำไป cover ได้ไหม อาจารย์ประจักษ์ชัยมีคำตอบค่ะพี่น้อง เพราะว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นร้อนแฮงบ่าวโจ้
ครับผม แม่นเป็นประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงที่สุดในวงการหมอลำในวงการเพลงตอนนี้ก็คือประเด็นลิขสิทธิ์ลืมฮูดซิบนะครับเพลงดังตอนนี้ลิขสิทธิ์อยู่กับอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
อ่าแล้วเพลงนี้นะครับต้นฉบับเป็นของแลนดี้อีสาน
ถูกค่ะ
แต่หลายๆคนนะครับกะได้มาหูจากเพลงนี้เพราะว่ามีศิลปินหญิงท่านหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะสองท่านกันละกัน
สองท่านที่ดังที่สุดแมน
ที่ได้นำมาลอง อ่าได้นำมาลองอย่างเช่นแอนอรดี
ใช่
ได้เอามาร้องจนกลายเป็นกระแสกลายเป็นไวรัลพูดถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมาก
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ได้ยินน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เคยได้เว้าสัมภาษณ์กับสื่อใหญ่คือกันบอกว่าเพลงเร็วอ่า
แมน เป็นเพลงเร็วต้นฉบับเนาะ
อย่างเพลงอ่าลืมฮูดซิบแมนอุ๋งอิ๋งบอกว่ากะแกะเพลงลืมฮูดซิบเนี่ยมาจากเวอร์ชันของพี่แอน
พี่แอน
พี่แอนร้องไว้เพราะมากแล้วอุ๋งอิ๋งก็ได้ฟังแล้วก็ชื่นชอบแล้วก็อยากร้องก็เลยไปแกะจากเวอร์ชันพี่แอนไม่ได้แกะจากต้นฉบับนะแกะจากเวอร์ชันพี่แอนเพราะว่าพี่แอนร้องไว้แล้วเป็นคีย์ผู้หญิงด้วยน่าจะเข้ากับหนูอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ ค่ะ แมน อืม อืม แต่ประเด็นนี้มันเป็นประเด็นร้อน เพราะว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นมาถือลิขสิทธิ์ มาจดลิขสิทธิ์ตอนเพลงมันดังแล้วคนก็เลยถกเถียงกัน
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็ออกมาแชร์อยู่ว่า ให้มีเจตนาดีนะในการคอมเมนต์
อืม
ให้คอมเมนต์ดีๆแน่ ให้อ่าน ให้ฟังรายละเอียดดีๆแน่ว่า เพลงนี้เพิ่นให้นำไปร้องได้ฟรีหรือว่าเสียลิขสิทธิ์ เออให้ฟังให้มันจบแน่บ่แม่นบ่แม่นว่าอ่านแต่หัวข้อแม่นบ่ล่ะบ่าวโจ้
อืม อืม อืม
อ่าเฮาสิไปเปิดคลิปใดก่อน
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปฟังกันนะครับว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยจะพูดถึงประเด็นเรื่องนี้ว่าจังใดแล้วกรณีว่าลืมฮูดซิบนี่ศิลปินยังสามารถเอาไปร้องได้บ่หรือว่าต้องขออนุญาตก่อนหรือว่าต้องมีค่าลิขสิทธิ์ไหมไปฟังอาจารย์ประจักษ์ชัยที่ให้สัมภาษณ์กับอ่าทางเพจอีจันบันเทิงเนาะเพื่อได้ลงไว้อันนี้ขออนุญาตคลิปจากเพจอีจันบันเทิงด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปฟังพร้อมกันครับ
ได้ ต้อนรับอาจารย์บ่าวสถาพรนะครับ คนที่แต่งเพลง สาวกระโปรงเหี่ยนแล้วก็ลืมรูดซิปนะครับตอนนี้ที่กำลังโด่งดังในกระแสนะครับเข้ามาร่วมงานกับค่ายไหทองคำอีกหนึ่ง unit ของไหทองคำเราตกลงตั้งชื่อกันเมื่อเช้านี่คือ
ไหซองมิวสิก
ไหซองมิวสิกนะครับมีเสียงลือเสียงเราอ้างว่าตอนนี้เพลงลืมรูดซิปเนี่ยหลังจากที่ศิลปินหลายท่านเอาไปร้องแล้ว cover กันก็มีชื่อเสียงมีกระแสขึ้นมาซึ่งคนก็จะรู้แต่ว่าน้องแลนดี้เป็นคนร้อง
ครับ
ตอนนั้นอาจารย์สถาพรเป็นเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยใช่ไหม
โปรดิวเซอร์ทำให้แลนดี้เข้าค่าย เค พี เอ็น
เค พี เอ็น
ชื่อค่ายว่าเพลินเพลินตอนนี้ มอบลิขสิทธิ์ให้ คุณประจักษ์ชัยนวรัตน์เป็นคนดูแลนะครับสิบผลงานเพลงอยู่ในของแดนดี้นะครับถ้าใครอยากจะ
เอาไปใช้
ได้ไปใช้
ก็ขออนุญาตมา
ก็ก็ขออนุญาตทาง ไหทองคำนะครับ
ก็ยินดีเลยเพราะว่าคือเราเห็นเพื่อนเราเนี่ยเป็นนักแต่งเพลงที่มีคุณภาพคนหนึ่งเพลงที่ถูกมองข้ามหลายเพลงที่ที่อาจารย์บ่าวสถาพรแต่งไว้นะครับแล้วมันก็กลับมาดังอีกในยุคนี้ก็
ครับ
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับแล้วก็น้องๆศิลปินที่ มองเห็น
ครับ
ในความเพราะในความ ใหม่ในความเมโลดี้มันขายได้ก็มาร้องกันเราไม่ได้ว่าเราต้องไปจัดเก็บลิขสิทธิ์อะไรในตอนนี้นะ
ครับไม่ไม่ได้ไม่
บ่าวสถาพรก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปไล่เก็บลิขสิทธิ์อะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ว่า ในวันนี้เนี่ยมันมีมันมี สถานการณ์ค่อนข้างที่จะสับสนว่าเพลงนี้เนี่ยลิขสิทธิ์อยู่ที่ใครกันแน่หรือว่าใคร จัดเก็บกันแน่บางทีมันมีทั้งคาราโอเกะที่จะไป ไล่จับตามร้านหรือว่าในรถแห่ต่างๆซึ่งโดยเจตนารมณ์ของอาจารย์บ่าวสถาพรเนี่ย
ครับ อยากจะอยากอยากอยากจะปล่อยให้ทุกคนได้ไปร้องแล้วก็
นะครับว่ายังก่อน
สร้างชื่อเสียงของเรากินนานๆก็ภูมิใจนะที่ ชื่อเสียงเรากลับมาอีกครั้งแล้วก็เราจะได้ต่อยอดทำศิลปินใหม่ๆ ออกไปสู่สายตาของ พี่น้องประชาชนและก็แฟนคลับนะครับถ้าจะเอาไป cover ทำดนตรีใหม่ก็สามารถสอบถามได้ส่วน ในการ ร้องดนตรีสดก็สามารถ
ออกไปเล่นได้
เล่นได้ได้ตลอด
เล่นได้เลย
ได้เลย
เหมือนศิลปินดังๆหลายคนเอาเพลงไปร้องแล้วเขาได้อ่าโทรมาขออนุญาตเราบ้างไหมหรือว่าโทรมาขอบคุณเราบ้างไหมครับ
เล่นได้ตลอด
ตอนนี้ยังไม่มีครับไม่มี
เขาอาจจะไม่รู้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ที่จริงบ่าวสถาพรเป็นคนแต่งเพลงที่ค่อนข้างที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งนะในยุค
เออ
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่เราร่วมงานกันก็ที่มีเพลงดังๆก็มีสาวกับสาวกระโปรงเหี่ยนี่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับของน้องปีเสด็จแล้วก็ชวนยังลงทง
ชวนสาวลงทง
ชวนสาวลงทงที่ลองมา
ยางลงทงยางลงทาไปกับหมาหาอะไรหนูนี่
อ่าอันนี้คือ
แล้วก็จะมีแล้วจะมีโอทีที่เถียงนา
ปีเสด็จร้องนะครับ โอ้ที่ที่เถียงนา
ของโอร็อกหัวหยอง
ครับ
แล้วก็จะมีคิตตี้ลำซิ่ง
คิตตี้ ลำซิ่ง อ๋อ
ของอาสยามแล้วก็ของ กับท็อปไลน์ไดมอนด์บ้างแล้วก็จะเขียนปลายมา
ก็มีนะครับเป็นนักเขียนที่มีมีลายมือ ชัดเจนอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ที่โด่งดังมาอีกรอบนึงคือลืมรูดซิปนี่แหละครับแล้วก็ อายอย่าซิ่งอายอันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละครับตอนนี้ซึ่งกำลังทำ master ได้เดือนกว่าแล้วกำลังจะคลอดแล้วนะครับสำหรับศิลปินน้อง พอลล่ากับน้องนีน่านะครับดนตรีโดยอาจารย์วิทย์เอกบ้านนอกเนี่ยประพันธ์โดยอาจารย์บ่าวสถาพรก็อยู่ในชุดเดียวกันกับลืมรูดซิป
ครับ ครับลืมรู้สิ
ของน้องเลนเลนดี้
อืม
นะครับต่อจากนี้ก็ลองหากินได้สบายน้องอาจารย์นะ
ครับครับผม
อืมร้องได้สบาย
ไม่มีใครไปเรียกเก็บลิขสิทธิ์นะคาราโอเกะยังไม่ได้มอบสิทธิ์ให้ใครนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตามนี้ก่อนนะครับก็เพื่อเพราะว่ามีหลายสายเข้ามาไงอย่างวันนี้ก็มีบริษัทที่ติดต่อเข้ามาว่าเอ้าไลฟ์สดกับ
ตามนี้
ในห้างประจักษ์ชัยบอกว่าเพลงอยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่ตกลงอยู่ที่ไหนกันแน่ครับสิทธิลิขสิทธิ์ให้ใครบ้างหรือยังเพลงนี้
ยังยังเลยยังเลยแต่ไม่
ในการจัดเก็บ
ไม่ได้เซ็น
ไม่มีไม่มีครับ
นะฮะยืนยัน
อ่า
อืม
นะครับขอบคุณนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกช่องนะครับที่ช่วยเผยแพร่แล้วก็หลังจากนี้ลืมรูดซิป บ่าวสถาพรเป็นคนแต่งตัวจริงเสียงจริงอยู่ตรงนี้นะครับยังไงก็ต่อยอดนะครับฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยว่าถ้าจะใช้งานบริการในเรื่องการเขียนเพลงนะครับหรือว่าจะเอาเพลงไปใช้ในนามของอาจารย์บ่าวสถาพรก็โทรมาขออนุญาตบ้างหรือว่าชวนไปกินข้าวบ้างหรือว่าทักทายกันบ้างอย่างน้อยคนที่ทำงาน
อืม
อืม
อยู่เบื้องหลังเนี่ย
ครับ
จะได้มีกำลังใจเพราะว่าบางทีมันเหมือนกับเป็นการตัดตอนคนที่สร้างงานสิ่งเมื่อ
ค่ะ
ยี่สิบ ปีที่แล้วสร้าง master ให้กับ
อืม
แลนดี้อีสาน
ครับ
ครับ
เราจะต่อยอดยังไงกับเพลงลืมรูดซิปกับอ้ายอย่าซิ่ง
ครับ
หรือหลังจากนี้มาดูแลอีกหนึ่ง unit ช่วยไหทองคำดีไหมผมจะเป็น support เรื่อง
support
การลงทุนให้แต่ให้เพื่อนอยู่ที่ขอนแก่นนะไปรับสมัครออดิชั่นที่ขอนแก่นแล้วก็ทำ master ที่ขอนแก่นแล้วขายงานที่ขอนแก่นแล้วก็เราก็เป็นพันธมิตรกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับกับบ่าวสถาพรแล้วก็ไหทองคำครับในนามของ
ครับ
ไหซองมิวสิกครับ
ไหซอมิวสิกโอเคเพื่อน
ครับผมอ่ะ
โอเค
ไหซอมิวสิก
เออ
ครับผมอ่ะขอบคุณคลิปจากเพจอีจันบันเทิงด้วยนะครับถ้าใครอยากจะดู
อ่าโอเคเนาะ ค่ะ
อีกเรื่องพี่น้องเด้อ
คลิปเต็มนะครับเข้าไปที่หน้าเพจอีจันบันเทิงได้เลยเนาะทางเพจอีจันบันเทิงก็ได้ลงคลิปนี้ลงข่าวนี้ไว้นะครับโดยพาดหัวข้อไว้ว่ายังไงนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ พาดหัวข้อไว้ว่าไหทองคำถือลิขสิทธิ์เพลงฮิตลืมฮูดซิปศิลปิน
ครับ
cover นำไปร้องได้ไหมอาจารย์ประจักษ์ชัยก็มีคำตอบให้แล้วค่ะว่า
ครับผม
นำไปร้องได้โดยไม่เก็บลิขสิทธิ์แต่ว่าต่อไปนี้เวลาร้องขอให้อายกครูผู้แต่งอะขึ้นมาหน่อยเอ่ยชื่อคนแต่งขึ้นมาหน่อยนะที่เพิ่นว่าเออ
อืม อืมอืม
ก็เหมือนว่าให้เกียรติผู้แต่งด้วยสิไหมให้คนจำให้คนรู้ว่าใครเป็นคนแต่งแต่งเพลงนี้แล้วก็ใครสนใจเพลงใหม่หรืออะไรก็ติดต่อเข้าไปหาอาจารย์สถาพรหรือว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยได้เนาะผู้ใดอยากได้ผลงานเพลงดีๆจากปลายปากกาเพิ่นจังซี่ไหมคะ
อืม ครับ ครับ ครับผมแล้วถ้า
อืม
ถ้าเป็นร้องดนตรีสด
ค่ะ
ร้องสดร้องหน้าเวทีร้องรถแห่เอาไปร้องได้เลย
ลองได้
ร้องได้เลยนะแต่ว่าถ้าจะเอาไปร้อง
ค่ะ
cover หรือว่าจะเอาไปทำเป็นดนตรีใหม่
ดนตรีใหม่
ก็ต้องติดต่อไปที่ทางต้นฉบับก่อนทางผู้ถือลิขสิทธิ์อย่างอาจารย์ประจักษ์ชัยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ติดต่อเข้าไปอ่ะคุยกันสอบถามกันเนาะแต่ถ้าจะเอาไปร้องแบบว่าตามงานต่างๆตามดนตรีสดเอออะไรเอออย่างเงี้ยอ่าอันนี้เอาไปร้องได้เลย
อืม อืม ลองได้เลยค่ะลองได้เหมือนเดิมเนาะอ่าเอาไปฟังด้านน้องอิงว่ายังไงเพลงนี้ลืมหูสิ
เอาร้องได้เลย อืม อ่าอุ๋งอิงก็เคยบอกนี่แหละอุ๋งอิงก็บอกว่าอุ๋งอิงชอบเพลงนี้
อืม ชอบ
ในเวอร์ชันของแอนอรดี
อ่า
อ่าเวอร์ชันของแอนอรดีอุ๋งอิงก็เลยแกะ
อื
แกะมาจากเวอร์ชันของพี่แอนอรดีก็เลยเอามาร้องแต่ทีนี้ตอนอุ๋งอิงเอามาร้องใหม่ๆก็ยังมีเกิดประเด็นดราม่าเปรียบเทียบอยู่นะแล้วอุ๋งอิงก็ตอบคำถามไว้ดีมากเปรียบเทียบกับพี่แอนใช่ไหมอุ๋งอิงบอกว่าพี่แอนก็คือพี่แอน
ม อ่า พูดดีมาก ใช่
อ่าอุ๋งอิงก็คืออุ๋งอิงพี่แอนมันเป็นศิลปินเบอร์ต้นๆแล้วแหมเบอร์ต้นแล้ว
แอน ตอบคำถามดีๆเนาะ
อ่าสิเอาหนูไปเปรียบเทียบกับเพิ่นนี่
อืม
มันก็บ่แม่นอ่าให้มาฟังอันคันเวอร์ชันหนูบ่ม่วนกะกะกะทนฟังในเด้อน้องว่าจังซี่แต่ก็ม่วนนะครับเวอร์ชันอุ๋งอิงก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เพราะมาก
อ่า แม่น้องก็ถ่อมตัวเนาะ อืม
เอาจังซี่ซะ
ไปฟัง
อัน
เหรอ
เฮาฮู้ว่า อ่าเพลงเนี่ยเป็นเพลงเก่าที่เขาเนี่ยมาอ่าเอามาร้องใหม่
มาร้องใหม่
ตอนแรกเขายังบ่ฮู้ว่าศิลปินต้นฉบับเป็นไผ
ไม่รู้เพลงนี้น่าจะปล่อยตอนสามปีที่แล้วไหม
เออหลายปีแล้วอะเนาะอืม
เพราะเห็นปีหกสี่ อ่าเป็นคนร้องเลยที่อีสานเป็นคนร้องตั้งแต่ปีหกสี่เด้เขาไปเบิ่งใน
ปล่อย อืม อืม
YouTube ได้ไหม
ครับเพิ่นปล่อยมาหลายปีแล้วแต่ว่าเอาอีหลีนะเฮาเฮายอมรับเลยว่าเฮารู้จักครั้งแรกเพราะแอนอรดีเอามาร้องแล้วกำลังเป็นกระแส
แอนอรดีร้อง ใช่
แล้วมารู้จักอีกทีตอนกำลังดังคืออุ๋งอิงเอามาร้องอีกทีนึงอ่า
แล้วก็ บนเวทีสาวน้อยด้วยอืมแมน
หลายวันเลยเนาะในช่วงนึงเนาะเอามาร้องหลายๆงานเลยเฮาก็เฮ็ดให้เฮารู้จักเพลงนี้มากขึ้น
แมน ใช่ ใช
อื่ม
อืม
ตอนแรกก็คือแอบตกใจนะเห็นอาจารย์ประจักษ์ชัยโพสต์แบบนี้อ่า
นึกว่าสิเอ้าตายแล้วเนาะไอ้คนที่ร้องไปเนาะที่เขาลงไปหมดมันจะขึ้นลิขสิทธิ์ไหมทุกคนเอานำไปร้องแล้วก็จะเสียอะไรย้อนหลังไหมหรือว่า
อืม อืม อืม
ตอนเนี้ยคนกำลังร้องอยู่มันจะร้องได้ไหมบางคนก็ตั้งสคริปต์อะไรงานไว้แล้วไงว่าจะร้องเพลงนี้เพลงนี้เพราะว่าเพลงนี้มันเป็นกระแสใครๆก็ขอบัดแฟนคลับก็ขอเบิด
ครับ แมน อืม อืมเอาเชื่อว่าตอนนี้หมอลำทุกวงเอาไปร้อง
อืม ต้องมีแม่
ล่าสุดเข้าไปเบิ่งอ่าหมอลำเสียงวิหกอืมน้องอาอายก็เอาไปร้อง
น้องอาอายอืมน้องอายก็ร้อง แม่น
อืม
หลายวงไม่ว่าจะเป็นลำซิ่งลำหมู่คณะหมอลำใหญ่น้อยใหญ่
แมน อืม
ร้องเพลงนี้ต้องมีเพลงนี้ร้องต้องมีเพลงนี้ออกมาเลยอืม
ครับนี่ล่ะพี่น้องครับแล้วก็แฟนคลับหลายๆคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนี่ล่ะว่า
อืม ค่ะ
รู้จักเพลงนี้ได้ก็เพราะแอนอรดีเอามาร้องใหม่แล้วก็อุ๋งอิงเอามาร้องก็เลยเฮ็ดให้
แอนอดี ใช่ ใช่
เพลงนี้กลายเป็นกระแสดังขึ้นมาอีกแต่ว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยก็อาจจะเจอคอมเมนต์ในเรื่องที่ว่า
กระแสมาแรง คอมเมนต์
เอาคือบ่เว้าถึงศิลปินที่เพิ่นเอามาร้องเฮ็ดให้เพลงดังแน่นู่นนี่นั่นแน่
แม น
อาจารย์ประจักษ์ชัยเลยได้มาโพสต์ล่าสุดนี่บอกว่าถ้านักร้องคนนี้บ่ร้องเพลงนี้ก็บ่ดังดอกก็กลับกันคันคนแต่งเพลงนี้บ่ทำดนตรีไว้นักร้องก็เอาไปร้องบ่ได้ดอกก็บ่เอาไปร้องดอกเนาะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
อ่า นะ อ่า อืม อืม เสือพึ่งป่าก็ต้องให้พูดถึงบ้างแต่ห้องกับโมหูจากอีหลีปะว่าผู้ใดเป็นคนแต่งอีหลีบาวโจ
อืม แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าก็ดีคือกัน
ก็มาฮู้มื้อนี้ล่ะ
แม่นกับกับแม่นมะฮูมันนี่ก็ดีคือกันในที่อาจารย์ประจักษ์ชัยที่อาจารย์สถาพรไปหาอาจารย์ประจักษ์ชัยเพราะเป็นเพื่อนกันมา
อืม อืม
สิบกว่าปีสิบยี่สิบปีเพราะว่าเพิ่นเอารูปโชว์อยู่เพิ่นได้เอารูปเพิ่นน่ะสมัยตะกี้น่ะก่อนที่ลำไยจะดังน่ะก็ยังถ่ายรูปด้วยกันก็ยังโชว์อยู่เพราะเป็นเพื่อนกันไง
อืมอืมอืม ครับ อืม
ก็คงหมายว่าจะปรึกษากันนั่นแหละว่าถ้าเพลงนี้ยังไม่จดลิขสิทธิ์กับที่ไหน
อืม
เจ้ามาจดกับข่อยเดี๋ยวข่อยสิดูแลเจ้าข่อยสิผลักดันเจ้าข่อยสิให้เจ้าดูแลงานซอยเพิ่นว่า
อืม อ๋อ อืมอืมเข้า เข้าใจแล้วก็คือว่าเพลงนี้มันกำลังดังอยู่ในตอ่นนี้แล้วยังไม่ได้จดลิขสิทธิ์ยังไม่มีใครถือเพิ่นย่านว่าย่านมีคนเอาไป
อืม ใช ใช่ ยัง ยัง ไปแอบอ้างซุมือเปิดอืมนั่นแหละ
ชุบมือเปิดไปแอบอ้างหรือเปล่านู่นนี่นั่นก็เลยมาจดกับทางไหทองคำเนี่ย
ใช่คำไทยทองคำแล้วเป็นเพื่อนกันด้วยแล้วเพิ่นก็อยากสนุสนับสนุนอาจารย์สถาพรให้ดังขึ้นอ่าก็คือว่าอยากให้งานนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นดังเพิ่นรวยแล้วเพิ่นก็อยากให้หมู่รวยนำเออก็เลยหยิบก็เลยอ่าสนับสนุนเอออาจารย์สถาพรมาอยู่นำอืมนี่แหละเพื่อให้คนเออนี่แหละเอา
อืม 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 ครับ อืม ครับ
จั่งใดก็สนใจเพลงอ่าสนใจให้เพิ่นแต่งเพลงให้ก็ติดต่อเข้าไปหาพี่อาจารย์ประจักษ์ชัยกับอาจารย์สถาพรได้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม ครับผมอ่ะแต่กะพ่อบทสรุปไปนั่งฟังแล้วกะแอบดีใจอยู่พี่น้องครับที่เข้าไปยังได้ฟังเวอร์ชันแอนอรดีกับอุ๋งอิงลองต่อไปได้อยู่
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ได้ได้ทุกคนก็
อ่าในหลายๆงานที่เราจะไปดูอ่ะน้องทั้งสองคนก็ยังเอาไปร้องได้ใช่เพราะว่าเพิ่นอ่นุญาตให้ร้องได้นะครับถึงแม้จะ
ใช่ ก็ยังร้องได้เหมือนเดิมใช แมนค่ะ
ถือลิขสิทธิ์แล้วก็ตามเอาไปร้องตามดนตรีสดหรือว่าตามวงดนตรีต่างๆได้อยู่
อ่าเอาไปร้องได้ อืม
แต่ถ้าสิมันเอาไป cover หรือเอาไปให้ดนตรีไม่เอาไปให้เป็นเวอร์ชัน cover กะต้องโทรเข้าไป
ขอทานต้นฉบับอืม
ครับอ่ะนี่แหละพี่น้องครับกำลังเป็นกระแสร้อนแรงในมือนี้เลยเป็นประเด็นถกเถียงกันคักเฮาสองคนก็เลยได้ได้นำเรื่องเล่านี่หยิบยกมาเว้า
แมน แนะนำ ค่ะ
มาฝากพี่น้องนะครับผมอ่ะสุดท้ายก็คือขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะขอบคุณคลิปจากเพจอีจันบันเทิงด้วยนะครับอ่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ